สวัสดีค่ะพี่เก่งนะคะวันนี้พี่เก่งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับผู้รับเหมาท่านหนึ่งค่ะที่ถูกสรรพากรประเมินย้อนหลังตั้งแต่ปี 60 ถึง 63 นะคะแล้วมาดูว่าเคสที่จะแก้ไขกันได้ยังไงบ้างค่ะ ค่ะมีผู้รับเหมาท่านหนึ่งนะคะโทรมาปรึกษาพี่เก่งว่าโดนสรรพากรเรียกพบนะคะแล้วก็โทรถามพี่เก่งด้วยคำถามที่ว่าพี่เก่งรับทำเกี่ยวกับเรื่องสมุดคุมรายรับรายจ่ายรับทำเอกสารที่จะเอาไว้ดีแคร์สรรพากรหรือเปล่านะคะพี่เก่งเลยได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปดังนี้นะคะก็ได้ข้อความว่าทางผู้รับเหมาเนี่ยค่ะเป็นผู้รับเหมาที่รับเหมาเฉพาะแค่ค่าแรงนะคะก็มีพนักงานมีทีมงานช่วยอยู่ประมาณสัก 7-8 คนก็ที่ผ่านมานะคะทางผู้ว่าจ้างนะคะก็มีการหักค่าใช้จ่าย 3% ก็นำส่งสรรพากรให้ตลอดนะคะที่ผ่านมาโดยทางเจ้าตัวเองค่ะผู้รับเหมาท่านนี้เองก็ไม่เคยยื่นภาษีเลยนะคะก็มีการรับเงินแล้วก็จ่ายเงินให้กับทีมงานของตัวเองแล้วก็ไม่เคยยื่นภาษีตั้งแต่ที่ได้ทำธุรกิจมาเลยที่ทางสรรพากรท่านนี้ค่ะที่เรียกพบก็ค่อนข้างจะเป็นสรรพากรที่ใจดีนะคะสรรพากรเองก็แนะนำค่ะว่าถ้าสามารถจะทำสมุดคุมรายรับรายจ่ายนะคะระบุได้ว่ารายรับมาจากไหนรายจ่ายจ่ายให้ใครบ้างอย่างนี้นะคะสรรพากรก็จะช่วยในเรื่องของการคำนวณภาษีโดยที่จะให้ใช้ในเรื่องของการหักต้นทุนแบบจ่ายตามจริงแทนที่จะไปหักแบบ 60% นะคะเพราะว่าตัวเลขที่ทางสรรพากรประเมินตัวเลขมานะคะถ้าใช้ต้นทุนแบบหักเหมาจ่ายที่ 60% นะคะภาษีจะออกมาค่อนข้างจะสูงนิดนึงทางผู้รับเหมาก็เลยรับข้อเสนอของทางสรรพากรมานะคะแล้วก็โทรมาหาพี่เก่งว่าพี่เก่งสามารถจะช่วยในเรื่องของการทำเรื่องสมุดรายรับรายจ่ายแล้วก็ทำหลักฐานการจ่ายให้ได้ไหมนะคะทีนี้พี่เก่งก็อธิบายทางผู้รับเหมาท่านนี้ไปนะคะว่าในแง่ของบุคคลธรรมดาเนี่ยค่ะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายสามารถจะทำได้ด้วยตัวเองนะคะไม่ต้องจ้างสำนักงานบัญชีก็ได้เพราะเนื่องจากว่าตัวภาษีของบุคคลธรรมดาค่ะไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนก็แล้วแต่นะคะไม่จำเป็นต้องมีผู้ทำบัญชีเซ็นรับรองไม่ต้องมีผู้สอบบัญชีเซ็นรับรองให้สามารถที่จะทำสมุดคุมของเราเองได้นะคะเขาเรียกว่าบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะแล้วก็หลักฐานการจ่ายต่างๆก็สามารถจะทำด้วยตัวเองได้เพื่อให้มีหลักฐานความน่าเชื่อถือว่ามีการจ่ายจริงมีการรับจริงต่างๆนะคะที่ผู้รับเหมาท่านนี้ค่ะพี่เก่งก็พยายามจะอธิบายให้ฟังว่าในเรื่องของการทำเอกสารไม่ยากนะคะพี่เก่งก็ส่งตัวอย่างสมุดรายรับรายจ่ายให้ดูนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะคะแล้วก็พี่เก่งโชว์ให้ดูนิดนึงนะว่าหน้าตาของเอกสารก็จะประมาณนี้นะคะก็จะมีช่องค่ะว่าวันที่อะไรนะคะมีการรับเงินจากใครมานะคะมีช่องรายจ่ายว่าจ่ายเงินค่าอะไรไปบ้างนะคะแล้วก็มียอดคงเหลือในแต่ละวันแต่ละเดือนว่ามียอดคงเหลือเงินเท่าไหร่นะคะซึ่งก็เป็นการบันทึกลง record ง่ายๆนะคะแล้วก็พี่เก่งก็ส่งในเรื่องของตัวแบบฟอร์มค่ะว่าถ้าเกิดเราจะทำเอกสารด้านจ่ายนะคะให้ทางพนักงานหรือว่าทีมงานเซ็นรับค่าแรงนะคะก็ต้องทำ voucher จ่ายนะคะทำเป็นสำคัญจ่ายให้กับทางทีมงานเซ็นรับเงินว่ามีรับเงินค่าจ้างเราไปแต่ละวันแต่ละเดือนเท่าไหร่นะคะอันนี้ค่ะพี่เก่งก็พยายามอธิบายผู้รับเหมาท่านนี้นะคะว่าสามารถทำเอกสารด้วยตัวเองได้นะคะทีผู้รับเหมาท่านนี้ค่ะก็ด้วยความที่ว่าอาจจะไม่ค่อยถนัดเรื่องงานเอกสารนะคะคอมพิวเตอร์ก็ยังใช้ไม่ค่อยคล่องก็เลยโทรปรึกษาพี่เก่งนะคะว่าเคสนี้พี่เก่งรับทำหรือเปล่านะคะพี่เก่งก็โอเคในแง่ของการทำงานพี่เก่งก็จะพยายาม อธิบายให้ทางผู้รับเหมาเนี่ยค่ะทำงานด้วยตัวเองก่อนนะคะในขั้นแรกแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเคว่ายังไม่ค่อยคล่องนะคะหรือว่าอยากจะให้ทางพี่เก่งช่วยพี่เก่งก็รับบริการทางด้านนี้ด้วยนะคะทีนี้ในเรื่องของตัวนี้ค่ะพี่เก่งก็เลยได้มีการอธิบายผู้รับเหมาไปเพิ่มเติมนะคะว่าลักษณะงานแบบนี้นะคะต้นทุนหลักๆของเราเนี่ยก็คือเรื่องของค่าแรงกรณีที่เรามีการจ่ายค่าแรงทีมงานเรานะคะทุกครั้งที่มีการจ่ายค่ะจริงๆแล้วควรจะใช้วิธีการโอนเงินนะคะเนื่องจากที่ผ่านมาผู้รับเหมาท่านนี้นะคะจ่ายเงินลูกน้องนะคะแต่ละวันหรือว่าแต่ละเดือนนะคะจ่ายด้วยการที่ใช้เงินสดทำให้ไม่มีหลักฐานการจ่ายเงินนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเองก็ไม่มีการเซ็นรับเงินกันจริงๆด้วยทำให้หลักฐานตรงนี้ค่ะมีน้ำหนักที่อ่อนไปนิดนึงนะคะในตอนที่เราจะไปอธิบายสรรพากรนะคะว่าเรามีการจ่ายจริงจ่ายด้วยเงินสดนะคะน้ำหนักตรงนี้อาจจะน้อยเกินไปสำหรับสรรพากรจะให้เป็นค่าใช้จ่ายได้ตามจริงนะคะพี่เก่งก็เลยอธิบายว่าโอเคนั้นเดี๋ยวเราจะทำเรื่องของใบสำคัญจ่ายขึ้นมานะคะโดยที่จะทำย้อนหลังกลับไปว่าตั้งแต่ปี 60 61 62 63 นะคะที่เรามีการจ่ายเงินให้กับทีมงานเราเนี่ยค่ะแล้วก็ให้ทีมงานเซ็นรับเงินนะคะเคสนี้ยังโชคดีนะคะว่าทีมงานของผู้รับเหมาท่านนี้ค่ะทั้ง8คนนะคะยังอยู่กันครบนะคะก็มีคนเข้าคนออกนิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันครบก็เลยมีการคุยกันว่านั้นเดี๋ยวก็จะมีการทำเอกสารย้อนหลังให้กับทีมงานค่ะเซ็นรับเงินว่ามีการรับเงินค่าแรงจริงๆนะคะก็จะแยกออกเป็นเดือนๆค่ะตั้งแต่ปี 60 ก็ไล่กันมาเป็นมกราคมกุมภาพันธ์จนถึงเดือนธันวาคมนะคะแล้วก็จะไล่เป็นแต่ละปี 60 61 62 63 เพื่อจะทำเอกสารเพื่อเป็นด้านค่าใช้จ่ายให้ทางสรรพากรยอมรับในเรื่องของตัวหลักฐานการจ่ายค่าจ้างจริงๆนะคะส่วนด้านรับเงินค่ะด้านรับเงินพี่เก่งลองดูเอกสารที่ทางผู้รับเหมาท่านนี้ส่งเข้ามาแล้วนะคะปรากฏว่าตัวยอดเงินเนี่ยค่ะในปี 60 นะคะตัวเลขทั้งหมดรายรับตั้งแต่ปี 60 เนี่ยค่ะปีแรกนะคะที่โดนประเมินก็ตัวเลขก็แตะ 1.8 ล้านบาทไปแล้วนะคะตัวเลขที่บวกกันทั้งหมดของปี 60 นะคะอยู่ที่ประมาณทั้ง1,900,000 นิดๆปรากฏว่าตัวเลขนะคะเกิน 1.8 ล้านไปแล้วก็จะมีประเด็นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะทีนี้เองพี่เก่งก็เลยเดี๋ยวจะต้องมีการคำนวณภาษีทั้งหมด2ตัวนะคะก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยค่ะมีการเข้าแวตหรือว่าแตะแวตไปตั้งแต่ปี 60 นั่นหมายความว่าตัวรายได้ปี 61 62 63 ถึงปัจจุบันก็ต้องมีการเข้าแวตด้วยนะคะก็ทำให้มีการเข้าแวตอย่างต่อเนื่องก็คำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มก็โดยเอารายได้นะคะตัดตั้งแต่ปี 60 ที่เกิน1.8 ล้านแล้วก็คูณ 7% ไล่ลงมาจนถึงปัจจุบันนะคะตรงนี้ก็ต้องมีการคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่มย้อนหลังแล้วก็นำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยในส่วนของฝั่งบุคคลธรรมดานะคะเรื่องภาษีตัวนี้ค่ะก็ในเมื่อเรามีการทำหลักฐานย้อนหลังให้แล้วนะคะก็จะมีเรื่องของรายรับที่รับจากทางผู้ว่าจ้างเรานะคะตามหักค่าใช้จ่าย 3% ที่เกิดขึ้นจริงนะคะตรงนี้ก็จะเป็นเอาเป็นตัวตั้งสำหรับการรับรู้รายได้ส่วนค่าใช้จ่ายจะมีการทำเอกสารตัวค่าจ่ายค่าแรงค่าจ้างของทางทีมงานของผู้รับเหมาท่านนี้นะคะออกเป็นแต่ละใบแต่ละใบแต่ละเดือนนะคะว่าแต่ละคนรับเงินเท่าไหร่ก็จะเป็นหลักฐานเพื่อจะไปเคลียร์กับสรรพากรว่าเราจะเลือกใช้ช่องการจ่ายตามจริงนะคะทีนี้พี่เก่งก็เลยแนะนำผู้รับเหมาท่านนี้ต่อไปนะคะว่าในปี 64 เนี่ยนะคะพยายามเก็บรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเราให้ได้มากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าน้ำมันรถนะคะค่าทางด่วนหรือว่าค่าที่พักของคนงานนะคะหรือแม้กระทั่งค่า ใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นในงานเราทั้งหมดนะคะค่าอาหารค่าเครื่องดื่มหรือค่าใช้จ่ายจุกจิกทั้งหมดนะคะพยายามเก็บรวบรวมบิลจะเป็นบิลที่มี VAT หรือบิลไม่มี VAT ก็ได้นะคะพยายามหาเอกสารให้ได้มากที่สุดเพื่อตรงนี้ค่ะจะได้เอามาเป็นตัวหักค่าใช้จ่ายได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าตัวไหนเป็นบิลที่มี VAT ก็สามารถจะไปเคลมกับภาษีขายได้ตัวไหนที่ไม่มี VAT ก็สามารถที่จะเอามาเป็นค่าใช้จ่ายได้นะคะเราพยายามทำยังไงก็ได้ค่ะเพื่อให้เรามีบิลในเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายตามจริงได้มากที่สุดนะคะเพื่อทำให้ภาษีบุคคลธรรมดาเราต่ำที่สุดได้นะคะทีนี้ค่ะพี่เก่งก็อยากจะอธิบายแล้วก็สรุปคลิปนี้ให้กับพวกเราฟังดังนี้นะคะในเรื่องของการเสียภาษีของบุคคลธรรมดานะคะหลักการก็คือว่าเอารายรับหักรายจ่ายแล้วก็หักค่าลดหย่อนนะคะกรณีของผู้ประกอบการไม่ค่อยได้วางแผนเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ได้วางแผนเรื่องค่าลดหย่อนนะคะทำให้เวลากรณีที่ถูกสรรพากรประเมินย้อนหลังนะคะเอกสารเราไม่มีนะคะการทำเอกสารย้อนหลังก็ค่อนข้างจะยากแล้วก็น้ำหนักที่จะทำให้สรรพากรเชื่อถือก็ค่อนข้างจะน้อยนะคะอันนี้เองก็อยากจะฝากประเด็นนี้ไว้ด้วยนะคะว่าพวกเราสามารถที่จะวางแผนเอกสารทุกเดือนค่ะทุกเดือนทุกวันของเราเนี่ยให้มีน้ำหนักมากขึ้นเวลาที่เราถูกประเมินย้อนหลังหรือว่าที่เราจะต้องเสียภาษีในปี 64-65 เนี่ยนะคะให้เราทำให้ถูกต้องจะได้ไม่มีความกังวลเรื่องการต้องถูกประเมินภาษีหรือว่าการดีแคร์เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ พี่เก่งก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ